คุยกับ บู้ซืออาจอ หญิงอาข่าผู้นำเสนอ ครัวของแม่ ใน ABA สองพันยี่สิบสี่ บู้ซืออาจอ ผู้นำเสนอ ครัวของแม่ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นแห่งความทรงจำของแม่และชาวอาข่า ใน Bangkok Art Biennale สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ สองพันยี่สิบสี่ หรือ Bangkok Art Biennale สองพันยี่สิบสี่ บี เอ บี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด รักษากายา Nurture Kaya นำเสนอ ผู้หญิง ในหลากบทบาทหลายวัฒนธรรมฉายภาพผู้ให้กำเนิดผู้เลี้ยงดูผู้เยียวยาผู้พิทักษ์รักษาและอื่นๆผ่านผลงานศิลปะหลายร้อยชิ้นจากศิลปินนานาชาติที่จัดแสดงผลงานทั่วกรุงเทพมหานคร โดยหนึ่งในผลงานสุดพิเศษชิ้นหนึ่งเป็นผลงานของ บู้ซืออาจอ หญิงชาวอาข่าที่ได้ยก ครัวของแม่ มาจัดแสดงณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร แบ็กซ์ บู้ซือเป็นชาวอาข่าเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถิ่นฐานกำเนิดอยู่ที่ประเทศเมียนมา ในครอบครัวคนทรงและช่างฝีมือเมื่อยังเป็นเด็กเธอและญาติพี่น้องต้องลี้ภัยจากบ้านเกิดอันเนื่องมาจากศึกสงคราม ปัจจุบันเธออาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย บู้ซือเริ่มสร้างสรรค์ผลงานศิลปะมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีด้วยตนเองเธอเล่าเรื่องราวในช่วงเวลานั้นให้ ศิลปวัฒนธรรม ฟังว่า จริงๆแล้วบู้ซือไม่ได้เรียนมาเนาะก็คือจะไม่รู้แม้แต่สีสีอะคริลิกสีน้ำมันหรือว่าสีอะไรก็ไม่รู้เนาะคือตอนนั้นก็วาดวาดเกี่ยวกับความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นเด็กดอยลงมาในเมืองปุ๊บเรากดดันเพราะว่าเราได้ทำงานเยอะเราทำงานเยอะปุ๊บเราก็จะเครียดเราก็จะวาดออกมาจากข้างในเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรอย่างนั้น ผลงานศิลปะของบู้ซือจึงถ่ายทอดจากประสบการณ์ความเป็นผู้หญิงในสังคมร่วมสมัย ผสานกับรากเหง้าวัฒนธรรมอาข่าออกมาเป็นงานศิลป์ที่มีเอกลักษณ์ และในงาน บี เอ บี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้บู้ซือจึงยก ครัวของแม่ ครัวแบบโบราณของชาวอาข่าที่มีเครื่องใช้ไม้สอยของจริง วัสดุจริงใช้งานจริงจากเชียงรายมาจัดแสดงที่กรุงเทพมหานคร แรกเริ่มบู้ซือคิดจะหยิบเอาเรื่องราวของ ผ้า ชาวอาข่ามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลป์แต่สุดท้ายเธอเลือกจะใช้ ครัว อันเป็นพื้นที่ของ อามา หรือ แม่ มานำเสนอเธอมองว่าครัวของชาวอาข่านั้น เพอร์เฟกต์ กว่าเพราะมันบอกเล่าถึงความอดทนของผู้เป็นแม่ บอกเล่าถึงการหุงหาอาหาร แม่ของบู้ซือทำอาหารให้เธอกินทุกวัน วันละสามมื้อเป็นภาพความเหนื่อยยากความทรหดอดทนและความเสียสละของแม่แต่ขณะเดียวกันก็เป็นภาพความสุขของลูกๆและคนในครอบครัวที่ได้อิ่มท้องกับอาหารที่แม่เป็นคนทำ เราเคยอยู่ในชุมชนเล็กๆแล้วก็เป็นชนเผ่าด้วยก็โตมากับครัวก็คือว่าคุณแม่ทำอาหารให้กินทุกวัน ตั้งแต่เด็กจนโตแม่ทำอาหารทุกวันวันละสามมื้อคุณแม่เสียสละให้ลูกเสียสละให้ครอบครัว บู้ซือยังบอกเล่าแนวคิด รักษากายา ผ่านผลงาน ครัวของแม่ เอาไว้อีกด้วยว่าในมุมมองของเธอผู้หญิงเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ เป็นผู้ให้และผู้กำเนิดซึ่งในผลงานของเธอนั้นก็มีเมล็ดพันธุ์ที่ชาวอาขาใช้เพาะปลูกรวมอยู่ด้วย ความตั้งใจของบู้ซือไม่เพียงแค่อยากฉายภาพของแม่ผ่านครัวที่เธอคุ้นเคยมาตั้งแต่เล็กเท่านั้น แต่เธอยังตั้งใจอนุรักษ์ครัวแบบโบราณนี้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก เพราะในยุคปัจจุบันครัวลักษณะนี้แทบไม่มีให้เห็นและได้เปลี่ยนมาเป็นครัวสมัยใหม่ที่ใช้เตาแก๊สหุงหาอาหารกันเกือบทั้งนั้นแล้ว อนุรักษ์ด้วยแอร์แล้วก็พูดถึงว่าคนเป็นแม่คือต้องมาทำอาหารเป็นผู้ให้ บู้ซือเล่า นอกจากนี้บู้ซือยังได้เล่าถึงอาหารของชาวอาขาว่า อาหารอาขาก็จะหอมหอมเพราะว่าใช้พวกของธรรมชาติเยอะ ก็จะหอมจะเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อยเขาไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะเพราะว่าไม่ค่อยมีให้หาเนาะสมัยโบราณ ก็จะมีแค่ชูรสกับเกลือสองอย่างแค่นั้นแต่มันอร่อยเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับทำมาจากหัวใจ ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นองค์ประกอบในผลงานศิลปะ ครัวของแม่ ทุกอย่างเป็นของจริงบู้ซือตั้งใจให้ใช้ของจริงทั้งหมดเพื่อถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวอาขาโดยไม่เสริมแต่งสิ่งอื่นใดเข้าไป ตั้งแต่เมล็ดธัญพืชน้ำเต้าฝืนตะกร้ากรงดักสัตว์หม้อก้อนเส้าและอื่นๆโดยเฉพาะโครงสร้าง ไม้ไผ่ ที่อบอวลไปด้วยความหอม ไม่ หากใครได้ไปชมงานศิลป์ชิ้นนี้อยากให้ลองเข้าไปใกล้ๆแล้วสูดหายใจดมสักครั้งอรรถรสจาก ภาพ และ กลิ่น อาจเปลี่ยนหอศิลป์กรุงเทพมหานครเป็นบ้านบนดอยในพริบตา บู้ซือใช้เวลาสร้างสรรค์ ครัวของแม่ ร่วมปีก่อนจะนำผลงานศิลปะมาจัดแสดงที่กรุงเทพมหานคร พบอุปสรรคมากมายหนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอแม่สายที่ผ่านมา ครัวของแม่จึงไม่ได้เป็นแค่ผลงานศิลปะร่วมสมัยชิ้นหนึ่งที่จัดแสดงในเทศกาลศิลปะ แต่เป็นการเดินทางของเรื่องราวต่างๆมากมายเรื่องราวของชาวอาขาเรื่องราวของผู้หญิงเรื่องราวของแม่เรื่องราวของ บี เอ บี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวของน้ำท่วมแม่สาย และเป็นเรื่องราวของบู้ซืออาจอ